เน่ๆทุกคนกำลังตามหาร้านเติมเกมที่ถูกปลอดภัยและบริการดีเยี่ยมอยู่ใช่ไหม งั้นต้องที่นี่เลย CookieLand Shop ทางร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายปลอดภัยหายห่วงไร้ refund เติมสนุกไม่สะดุดต้องที่ CookieLand Shop
เออสตีฟเพื่อนชาวกินแม่ทุกคนวันนี้นะครับก็พบกับรวมเซต Legendary ในด่านสรวงสวรรค์แสนสงบกับ อี พี ที่สองกันต่อนะผมก็ต่อจากคลิปที่แล้วเลยก็จะมาเล่นอีกหกเซตที่เหลือกันนะผมอย่างที่บอกไปว่าตอนนี้เนี่ยรวมเซต Legend ก็จะตัดเหลือแค่สิบสองเซตนะผมก็ถ้าเกิดสมมุติว่า มีเซตอื่นน่าสนใจอะไม่แน่เดี๋ยวอาจจะแบบมีเสริมให้อะอาจจะมีเติมให้สักเซตสองเซตอะไรเงี้ยเป็นโบนัสแต่ว่าถ้าต่อจากเนี้ยก็คือผมก็จะตัดเหลือแค่นี้นะผมสิบสองเซตเนาะโอเคก็เรามาต่อกันด้วยเซตของแก้วมังกรกันต่อนะสำหรับแก้วมังกรเนี่ยผมก็จะเล่นเซตที่เป็นแบบเดียวกับเซตของตัวสตีเวียแล้วก็เซตของตัวน้องลิ้นจี่เลยเพราะว่าเซตของแก้วมังกรเนี่ยอารมณ์การเล่นจังหวะการเล่นมันจะคล้ายๆกันแต่ว่าก็จะตัดเรื่องของขวดพุ่งออกไปเพราะว่าระยะของแก้วมังกรเนี่ยต่อให้ไม่ใส่ขวดพุ่งก็คือก็พอๆกับพวกเซตลิ้นจี่เซตสตีเวียที่ใส่ขวดพุ่งเลยเนาะก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำไมถึงไม่ได้ใช้ขวดพุ่งนั่นเองนะโอเคก็จะใช้เป็นสัตว์เลี้ยง Legendary ตามปกติเนาะก็ด้วยความที่ตัวเปปเปอร์มินต์เนี่ยมันก็จะได้ขวดเลือดจากสัตว์เลี้ยงสอง สองขวดเหมือนกันอ่ะมันจังหวะจะคล้ายๆกับสัตว์เลี้ยงลิ้นจี่เนาะที่หมายถึงเรื่องความอึดนะก็จะทำให้ตัวของอ่าตัวน้องเปปเปอร์มินต์เนี่ยใช้ skill ได้สบายๆเนาะโอเคก็เซตนี้เนี่ย ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่เอาจริงๆผมว่าแก้วมังกรปัจจุบันเนี้ยมันก็หลุดจากคำว่าเล่นได้ไปแล้วแหละเออแต่แต้มมันก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์พอแบบ ก็พอแบบไปวัดไปวาได้เนาะคือแต้มของพี่แกอ่ะมันก็ยังเป็นตัวที่แบบยังพอหยิบเอามาเล่นแบบแทนบางตัวได้นะคือแก้วมังกรเนี่ยเล่นเป็นผัดสองยังถือว่าได้อยู่ใน meta นี้เนาะมันเล่นแบบใช้แทนพวกสตีเวียใช้แทนพวกลิ้นจี่อะไรเงี้ยมันยังอยู่ในเกณฑ์พอได้แต่ว่าถ้าแบบจะปั้นมาใช้เลยอะไรเงี้ยแน่นอนมันจะเป็นตัวที่แบบไม่น่าทำแล้วเพราะว่าไอ้ตัวที่ผมกล่าวมาถึงผมจะบอกว่ามันใช้แทนได้แต่แน่นอนพวกตัวพวกนั้นก็ทำหน้าที่ได้ดีกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วเนอะน้องไนเนตอะไรเงี้ยเออมันทำหน้าที่แทนดีกว่าได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่ละแต่เผื่อใครแบบอยากหยิบมาเล่นขำๆอะไรเงี้ยอ่ะมันหยิบพอหยิบมาเล่นได้เนอะส่วนในเรื่องการเล่นเบรกผมว่ามันก็ยังพอเป็นตัวเลือกที่แบบเอาไปแทนบางตัวบางผลัดได้นะด้วยความที่สัตว์เลี้ยงของมันเนี่ยสามารถใช้ในบางจังหวะได้เนอะมันมีความ unique อยู่นะสำหรับสัตว์เลี้ยงไอสัตว์เลี้ยง epic เนอะ ก็ทำให้ถ้าเกิดเอาไปเล่น Breakout บางจังหวะอะไรเงี้ยก็ยังถือว่าเป็นตัวที่โอเคอยู่แต่นั่นแหละถ้าจะหยิบปั้นมาเล่นจริงจังอะไรเงี้ยก็ไม่ได้ควรอะไรขนาดนั้นแล้วเนอะต้องพูดว่าไม่น่าปั้นเลยแหละเพราะว่าตั้งแต่ตัวแบบสตีเวียลงไปอ่ะผมก็ไม่แนะนำให้ปั้นสักตัวเลยสำหรับ Legend เนอะเพราะว่าเดี๋ยว patch หน้าเดือนหน้าเนี่ย Legend ใหม่จะมาอีกดังนั้นก็เป็นการบ่งบอกว่าเออพวกตัวเก่าๆอ่ะมันก็เริ่มแบบ ตามอายุไขของมันไปนะผมอ่ะโอเคก็ใช้ skill ปิดท้ายไปเนาะสำหรับผลัดแรกเนาะซึ่งผลัดแรกเนี่ยอย่างที่บอกว่าระยะมันพอๆกับการที่ลิ้นจี่กับสตีเวียใส่ขวดพุ่งเลยนะผมดังนั้นมันมาถึงโบนัสได้แบบพอดีเดะเลยนะก็เดี๋ยวลงไปเนี่ยมันจะโดดได้อีกประมาณ step หนึ่งพอดีนะผมก็ไม่เป็นไรนะก็ถือว่าได้ยื้อระยะเพิ่มนะผมก็เท่ากับว่าตัวของเซตแก้วมังกรเนี่ยก็เป็นเซตหนึ่งที่ในด่านนี้ระยะก็ถือว่าค่อนข้างกำลังดีนะผมโอเคอ่ะก็มาดูกันว่าผลัดแรกจะจบเท่าไหร่นะผมจบที่หกสี่สองเนาะเพราะว่าอันนี้แต้มจาก skill เราหมดไปแล้วนะอันนี้เราขึ้นโบนัสตอนใกล้ตุยพอดีไงแต่ว่าลงมาก็ได้ยื้อระยะต่ออีกหน่อยเนาะอ่ะก็เรียกผัดสองเปปเปอร์มินต์ลงมาเนาะก็จริงๆผมไม่รู้ว่าเล่นเป็นลำไยจะดีกว่าหรือเปล่าแต่ว่า ผมคิดว่าไหนๆก็เล่นแบบไอสตีเวียลิ้นจี่ผมก็เล่นเปปเปอร์มินต์แล้วไงผมก็เลยเล่นเป็นเปปเปอร์มินต์แทนตัวของลำไยเนาะคิดว่าก็น่าจะดีกว่านะเพราะว่าเราก็ไม่ได้เล่นแบบสาย speed ด้วยเนาะจริงๆจะเล่นแบบสาย speed ก็พอก็พอไหวเนาะเอา อุ้ยพาคัมภีร์ไปหนึ่งอันนะผมก็หักไปประมาณห้าล้านนะโอ้เสียดายเหมือนกันนะฮะแต้มจากคัมภีร์นี่มันเยอะจริงนะคือช่วงด่านท้ายอ่ะ อ่าคัมภีร์เนี่ยแต้มค่อนข้างเยอะมากจริงๆเนาะคือด่านเนี้ยเซตไหนจะสังเกตว่ายิ่งวิ่งไกลวิ่งไปถึงกองคัมภีร์ได้อะแต้มจะยิ่งมาเยอะนะแต่ถ้าเซตไหนที่วิ่งไปไม่ถึงอะไรเงี้ยแต้มก็จะแบบด้อยลงไปเนาะก็ถือว่าเป็นเซตที่อ่ะถ้าใครแบบวิ่งไกลๆอะไรเงี้ยมันก็ได้เปรียบแต่ในทางกลับกันก็มีโอกาสพลาดได้เหมือนกันเนาะก็เป็นข้อเสียของด่านนี้นะ <laughs> ผมก็บ่นๆไปตั้งแต่รอบก่อนแล้วแหละเออว่าผมก็ไม่ค่อยชินด่านนี้เท่าไหร่เนาะแต่ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวต้องไปเล่นด่านเยดูซ่าต่ออีกนะฮะอ่ะเนี่ยมันก็จะมาถึงกองคัมภีร์ได้สบายนะสำหรับเซตนี้เพราะว่าอย่างที่บอกคือระยะผลัดแรกเนี่ยค่อนข้างไกลมากเนาะดังนั้นก็ถือว่ามาเก็บได้สบายนะโอเคก็ใช้ skill ปิดท้ายไปเนาะอ่ะก็ถ้าเกิดผมเก็บกองคัมภีร์อันนั้นได้เนี่ยก็น่าจะจบประมาณเก้าร้อยสี่สิบเนาะซึ่งก็ถือว่าแต้มก็โอเคนะอย่างที่บอกคือแต้มมันก็ถือว่ายังพอใช้ได้เนาะสำหรับแก้วมังกรเนาะ โอเคมาต่อกันที่ตัวที่สองกันของคลิปนี้เนาะก็จะเป็นตัวของสับปะรดนั่นเองสับปะรดเนี่ยก็จะใช้เป็นสัตว์เลี้ยง epic แทนนะเพราะว่าเล่นสัตว์เลี้ยง legend ไม่ work แน่นอนเนาะคือเล่นสัตว์เลี้ยง legend มันก็ดีแหละเพราะว่ามันก็ได้แต้ม combo โบนัสแล้วก็บวกกับได้ระยะทางไกลกว่าได้ skill จำนวนครั้งมากกว่าเนาะแต่ว่ามันก็แบบจังหวะมันจะไม่ดีอ่ะอืมเพราะว่าด้วยความที่พอตั้งไปเล่นสัตว์เลี้ยง legend อ่ะมันกินขวดเลือดเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะผมก็เลยใช้เป็นสัตว์เลี้ยง epic เนาะก็เน้นง่ายไว้ก่อนเนาะแล้วก็ใช้เป็นผัดสองเครปนะอารมณ์เซตเนี่ยก็จะมีความคล้ายๆกับพวกเซตหงขาวหงดำเซตไซริทอเนาะก็คือผมจะใช้ขวดพุ่งมาเสริมเลยนะสมบัติก็ใช้คล้ายๆกันเลยก็ใช้เซตเดียวกันเลยแหละใช้เป็นตรีศูนย์กับฟักทองเนาะโอเค ก็ตอนนี้เนี่ยด้วยความที่ช่วงนี้ผมก็แบบแอบตันๆนิดนึงก็เลยคิดว่าเออเดี๋ยวอาจจะมีรื้อโปรเจกต์เก่าๆกลับมาทำคลิปบ้างเนาะเช่น แนะนำผู้เล่นใหม่อีกแล้วเหรอ <laughs> เออ แต่ว่าก็น่าจะทำแหละ เพราะว่าฉบับเก่าก็เป็นปีแล้วนะผม ส่วนคลิปอื่นๆอะไรเงี้ย เออ ก็เดี๋ยวอาจจะมีโปรเจกต์เพิ่มเติม Cookie Tips ก็ไม่ได้ทำนานละ เดี๋ยวก็จะหาแบบทำอยู่ว่าจะทำ Cookie Tips อี พี ไหนมาดีเนาะ ตอนนี้ก็คิดๆอยู่ อาจจะ rerun เกี่ยวกับเรื่องสมบัติหรือเปล่า หรือว่าอาจจะพูดเรื่องอะไรอย่างอื่นอย่างอื่นเพิ่มเติมเนาะ ซึ่งเอาจริงๆ Cookie ซีรีส์ Cookie Tips อะ มันก็นั่นแหละ ด้วยความที่มันก็ต้องแบบหาข้อมูลเยอะประมาณนึง จริงๆก็ไม่เชิงหาข้อมูลหรอก ต้องพูดว่าเพราะผมขี้เกียจเองมากกว่า <laughs> เออ เพราะผมขี้เกียจเองนะฮะ ก็เลยช่วงนี้เลยไม่ได้คลอดซีรีส์ Cookie Tips ใหม่ๆมาเลย ก็เดี๋ยวขอไปคิดดูอีกทีนึงละกันนะครับ ก็ด้วยความที่ช่วงนี้เราก็แบบเล่นอย่างเดียวเลย <laughs> ไม่มีอะไรมากนะ เล่นอย่างเดียว เล่นแต่สนามแข่งซะส่วนใหญ่อะไรเงี้ย เออ ก็อาจจะแบบมีอย่างอื่น ซีรีส์อื่นมาตัดบ้างอะไรอย่างงี้ อ่ะ อันนี้ก็วางแผนไว้ก่อน แต่นั่นแหละ ตามสไตล์ช่องเรา ใครที่ตามช่องเรามาก็น่าจะรู้ว่าไอ้แผนอะวางไว้ แต่ทำหรือเปล่าอีกเรื่องนึง <laughs> อ่ะ โอเค ค่อยว่ากันละกันนะฮะ อ่ะ ก็สับปะรดเนี่ย มันก็จะอารมณ์คล้ายๆเซตของ ถ้าให้เปรียบเทียบจริงๆเนี่ย สับปะรดมันจะมีอารมณ์ความเป็นเหมือนแบบ พวกยุกวา พวก อ่า น้องแซงอะไรพวกนี้นะ ถ้าเอาแบบใช้สัตว์เลี้ยง epic โนม แต่ว่าเรื่องระยะทางเนี่ยแน่นอนก็จะไกลกว่าตัวพวกนั้นโนม ก็มันจะมีความคล้ายๆสละด้วยอะตัวหนึ่งโนม ก็ด้วยความที่สัตว์เลี้ยงอะถึงแม้ว่ามันจะแบบให้แต้มแต่ผมรู้สึกว่าเอาจริงๆสัตว์เลี้ยง epic รอบล่าสุดของสับปะรดกับแก้วมังกรอะเหมือน buff มาแต้มมันไม่เยอะเท่าไหร่โนมคือเอาจริงๆผมคิดว่าแบบถ้าเขา buff แต้มมาเยอะกว่านี้มันจะแอบน่าใช้กว่านี้นะ อย่างน้อยแบบในเมื่อจำนวนครั้ง skill มันน้อยกว่าเขาก็แบบน่าจะ buff combo bonus ให้เยอะกว่านี้นิดนึงเนาะคือตัวแก้วมังกรกับสับปะรดเนี่ยสัตว์เลี้ยง epic เนาะ combo bonus มันบวกมาไม่เยอะเท่าไหร่นะถ้าเทียบกับเล่นกับสัตว์เลี้ยง legend ถ้ายิ่งเป็นแก้วมังกรเนี่ยคะแนน combo bonus น้อยกว่าด้วยซ้ำเนาะแต่ว่าอันนั้นเข้าใจได้เพราะว่าสัตว์เลี้ยงของแก้วมังกรไออัน epic มันมีชุบไงมันก็เลยแบบเออบางจังหวะแล้วก็บวกกับเลือดบางจังหวะอะไรอย่างนี้แต่ของสับปะรดอ่ะมันบวกมานิดเดียวเองเออเพิ่มมานิดเดียวแล้วสัตว์เลี้ยงก็ buff มาไม่เยอะอะไรเงี้ยแต้มมันก็เลยแบบรู้สึกไม่เยอะเท่าไหร่เนาะแต่คือสัตว์เลี้ยงสับปะรดอ่ะมันเป็นสัตว์เลี้ยงที่ cooldown เร็วนะแล้วก็ผลิตเยลลี่ได้เยอะเนาะแต่ว่าตัวคุกกี้เองอ่ะมันไม่ได้ผลิตเยลลี่นะก็เลยผมก็เลยคิดว่าเล่นสายเยลลี่ก็อาจจะไม่ค่อย work เท่าไหร่ <laughs> เออเดี๋ยวต้องไปดูจังหวะในด่านเยดูซ่าอีกทีนึงว่าเล่นสัตว์เลี้ยง legend จะเกินหรือเปล่าไอสัตว์เลี้ยง legend เกินอยู่แล้วสิเออสัตว์เลี้ยง epic จะเกินหรือเปล่าถ้าสัตว์เลี้ยง epic เกินอีกก็อาจจะเปลี่ยนไปเล่นสัตว์เลี้ยง legend แทนเนาะอันนี้ขอดูก่อนนะเพราะว่าถ้าเกิดมันเกินอยู่แล้วก็ไปสู้ไปใช้แบบตัวที่มันแบบอ่าได้แต้มเยอะกว่าก็อาจจะดีกว่าเนาะก็สำหรับเรื่องเซต legend เนี่ยผมก็แบบมี test test บ้างว่าแบบเออเซตไหนมันอาจจะดีกว่ากันอะไรอย่างงี้เนาะก็อาจจะไม่ได้ test เยอะขนาดนั้นแต่ว่าหลักๆก็คือจะดูจังหวะมากกว่าว่าเออจังหวะมันดีหรือเปล่าจังหวะมันได้หรือเปล่าอะไรประมาณนี้เนาะซึ่ง patch นี้เนี่ยก็ต้องยอมรับว่ามันค่อนข้างที่จะแกง legend หนักอยู่เหมือนกันเพราะว่าหลายๆตัวเนี่ยก็กินขวดเลือดเกินอย่าง patch นี้เนี่ยน้องดรีมคือเล่นแทบไม่ได้เลยเนาะคือน้องดรีมอะเล่นได้เอา อุ๊ยเมื่อกี้ผมพลาดเนาะไปเผลอโดดอีกชั้นหนึ่งคือตอนแรกนึกว่ามันตัวมันจะหล่นลงหลุมไปไงอ่ะกลายเป็นว่ามันขึ้นมาพอดีเนาะอันนี้พลาดนะอ่ะแต่ก็ไม่เป็นไรนะผมก็แต้มหายไปนิดนึงเนาะจากกองเมื่อกี้เนาะ คือด่านเนี้ยมันแกง legend อย่างที่บอกเพราะว่านั่นแหละมันแบบไปเก็บขวดเลือดเกินอ่ะหลายด่านเนาะอ่ะโอเคก็จบที่แปดแปดเจ็ดเนาะถ้าไม่พลาดก็น่าจะประมาณแปดเก้าสิบเนาะสำหรับเซตนี้นะโอเคมาสู่ตัวที่สามกันเนาะผมก็จะเล่นเป็นแสงจันทร์กันเนาะก็เหตุผลที่โยกแสงจันทร์ขึ้นมาก่อนเนี่ยเพราะว่าตัวอื่นๆที่เหลือเนี่ยมันเป็นตัวที่จังหวะไม่ค่อยดีแล้วผมก็เลยจะโยกเอาไปเล่นเซตหลังก่อนนะผมก็เลยโยกแสงจันทร์ขึ้นมาขยับแสงจันทร์ขึ้นมาเนาะก็แสงจันทร์ผมก็จะเล่นเป็นสายแบบกึ่งเยลลี่กึ่ง speed เนาะก็คือผมจะเล่นเป็นแคนดี้ดาวตกจรัสแสงเนาะแล้วก็ใช้ผัดสองมะนาวเนาะจริงๆผมไม่รู้ว่าใช้ผัดสองเครปอาจจะดีกว่าหรือเปล่ามันจะน่าจะเล่นง่ายเก็บไอตัวเหรียญบัวง่ายกว่าแต่ว่าอ่าผมอยากเล่นแบบให้มัน combo กับสมบัติแล้วก็ combo กับตัวคุกกี้แสงจันทร์ด้วยเพราะว่ามะนาวเนี่ยผลิตเยลลี่ได้เยอะกว่าแล้วก็อ่าเล่นตัว combo speed เนี่ยมันน่าจะคุ้มกว่าเนาะเพราะว่ามะนาววิ่งความเร็วแสงก็ค่อนข้างบ่อยไงก็คิดว่าน่าจะได้เนาะอันนี้ก็มโนกันเอาเองนะแต่ว่านั่นแหละผมก็ขี้เกียจแบบไม่รู้เหมือนกันว่าจะเล่นสมบัติเซตประมาณไหนเนาะคือผมคิดว่าลูกโป่งน่าจะไม่ดีเท่าไหร่เพราะว่าด่านเนี้ย base เยลลี่จำนวนเยลลี่ในด่านมันไม่คุ้มที่จะใช้ลูกโป่งขนาดนั้นคือใช้แค่ฝนดาวตกแล้วก็ไปใช้สมบัติสแปมเยลลี่มาช่วยน่าจะคุ้มกว่าเนาะผมก็เลยเลือกเป็นแคนดี้ดาวตกจรัสแสงเนาะก็จริงๆจะเล่นเป็นแบบปอมๆหรือฟักทองอะไรเงี้ยผมว่าก็น่าจะพอได้นะอืมก็เป็นตัวเลือกได้เนาะเออผมลืมเครื่องบินดินแดนดาวไปเลยอ่ะช่างมันละกันจริงๆใช้เครื่องบินดินแดนดาวอาจจะดีกว่าเนาะเออผมก็ลืมนึกถึงเครื่องบินดินแดนดาวไป <laughs> เพิ่งมานึกได้ตอนเล่นอะแต่ขี้เกียจเปลี่ยนละเอาอันนี้ไปละกันเนาะก็ถ้าเกิดเป็นเครื่องบินดินแดนดาวก็อาจจะแต้มดีกว่านี้นะสำหรับผัดแรกเนาะคือแสงจันทร์มันผลิตเยลลี่ดาวค่อนข้างเยอะไงผมก็ลืมนึกไปลืมนึกไปจริงๆคือตอนนั่งจัดเซตก็ไม่ได้นึกถึงเครื่องบินดินแดนดาวเลยไงเพราะว่าผมไม่ได้ปักหมุดเครื่องบินดินแดนดาวไว้นะฮะ ช่วงนี้ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ใช้ด้วยตอน patch ก่อนๆนู่นคือแบบโอ้โห fever มากพอมา patch นี้คือเงียบเลยเครื่องบินดินแดนดาวไม่ได้ใช้เลยนะก็เลยกลายเป็นลืมไปเลยอ่ะเอาเป็นว่าก็ตามนั้นนะฮะลืมก็คือลืมไม่มีอะไรมากเนาะอ่าโอเคก็ใช้ candy ไปละกันก็ถ้าถ้าถ้าเทียบแต้มเนี่ยผมว่าน่าจะแบบห่างกันแบบสุดๆก็ไม่น่าเกินสิบล้านหรอกประมาณห้าล้านถึงสิบล้านประมาณนี้เนาะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราค่อยไปบวกท้ายเกมละกันอืมเอาเป็นว่าเดี๋ยวเอาไปบวกท้ายเกมอีกทีว่าเออเครื่องบินดินแดนดาวน่าจะแต้มดีกว่าเนาะก็ใช้ candy ไปก่อนเนาะโอเคก็แสงจันทร์เนี่ยเรื่องจังหวะการเล่นมันไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ในยุคนี้เนาะแต่ว่าแน่นอนเรื่องแต้มเนี่ยแสงจันทร์เป็นตัวที่แต้มมันสู้พวกตัวใหม่ๆไม่ไหวอยู่แล้วแต่เรื่องจังหวะการเล่นถือว่าเป็นตัวที่โอเคเนาะมันเป็นจังหวะสี่ขวดไงคือในปัจจุบันอะจังหวะสี่ขวดก็นิยมเล่นค่อนข้างเยอะเนาะถ้าเป็นสมัยแรกที่เจ๊แกมาเนี่ยมันจะไม่ค่อยแบบไอ้นี่เท่าไหร่มันจะไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่เพราะว่าสมัยนั้นอะอ่าตอนที่เจ๊แกมามันจะเป็นแบบแลนแปดซึ่งแลนแปดอะ เอ่อระยะมันไกลมากเนาะตอนนั้นยังมีแบบ land หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดอยู่เก้าอะแล้วก็มาเป็น Master Land แล้วปัจจุบันก็โดนตัดทิ้งไปหมดแล้วเหลือแต่ Master Land อย่างเดียวแล้วก็เปลี่ยนเป็นโหมดสนามแข่งเนาะซึ่ง เมื่อก่อนเนี่ย land แปดที่เจ๊แกอยู่อ่ะมันไกลมากแล้วเขาใช้เซตถั่วกันมั้งแล้วพอขยับมาเป็น land เก้าปุ๊บอ่ะก็ เหมือนจะเปลี่ยนไปเล่นเซตจอกกันแทนเออเพราะว่า land แปดตอนนั้นมันเหมือนมีขวดเลือดเล็กเสริมมาประมาณสองขวดอะในด่านเนาะมันก็เลยทำให้ตอนนั้นแสงจันทร์ใช้ถั่วชุบมันเลย skill ทันแต่พอมา land เก้าปุ๊บเขาก็ไปเล่นสายจอกแล้วก็เล่นเป็นสามขวดแทนพอมาเป็นยุค Master Land เนี่ยก็แสงจันทร์ก็เลยกลับมาเล่นเป็นสายจังหวะปกติของเจ๊แกได้เนาะเพราะว่าในยุคนี้เนี่ยหมวดสนามแข่งขวดเลือดขวดที่สี่มันไม่ได้วางไกลเกินไปจนเจ๊แกไปเก็บไม่ถึงละส่วนใหญ่ก็คือประมาณแบบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เออประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เจ๊แกก็ไปเก็บถึงเนาะยกเว้นที่แบบด่านที่มันไกลจริงๆอะมันมีอยู่นะด่านที่ไกลเกินจนแสงจันทร์ไปถึงแบบใช้เครื่องยนต์ชิ้นเดียวไม่ได้อะไรเงี้ยมันมีอยู่เนาะมันก็เลยทำให้เจ๊แกก็ส่วนใหญ่ในยุคนี้ก็เล่นได้สบายโนมใช้เครื่องยนต์ชิ้นเดียวอะไรเงี้ยก็ไปถึงเกือบหมดนะก็อาจจะมีบ้างที่แบบโดนแกงบ้างแต่ก็ไม่ค่อยมีมากเนาะแต่ว่านั่นแหละพอมาเทียบแต้มในยุคนี้มันก็ไม่ไหวแล้วไงก็ไม่รู้เหมือนกันว่านางฟ้าทะเลถ้าในอนาคต buff ผมก็อยากให้เขาแบบปรับจังหวะให้มันเหมือนแสงจันทร์ไปเลยนะก็เป็นสี่ขวดไปเลยไหนๆก็เป็นตัวที่แบบทำระยะทางไกลอยู่แล้วไงตัวมันก็รีเลือดได้อะไรเงี้ยอืมคือต้องเข้าใจก่อนว่านางฟ้าทะเลในตอนนั้นอะจังหวะมันดีเพราะว่าตอนนั้นนางฟ้าทะเลที่ buff มามัน buff มาตอนสมัย land เก้าซึ่งพอมัน buff มาตอนสมัย land เก้าอ่ะด่านมันไกลมันก็เลยทำให้นางฟ้าทะเลที่แบบเป็นตัววิ่งไกลอะไรเงี้ยมันไม่มีปัญหาอะไรแต่นั่นแหละพอมายุคนี้มันก็เหมือนแบบเป็นตรงกันข้ามกับแสงจันทร์อ่ะคือแสงจันทร์ตอนแรกอ่ะ ด่านในสมัยนั้นมันไกลมากมันเลยไม่ค่อยเหมาะกับเจ๊แกพอมายุคนี้กลายเป็นว่าอ่ะด่านกำลังดีแต่สมัยนั้นอ่ะคือด่านอ่ะเหมาะกับนางฟ้าทะเลแต่พอเข้ายุคใหม่ปุ๊บอ่ะด่านเริ่มแบบโอ้โหด่านแบบค่อนข้างสั้นมาเยอะเนอะด่านแบบวางขวดเลือดขวดที่สี่แบบนิดเดียวถึงอะไรเงี้ยเออมาเยอะเนอะมันก็เลยทำให้นางฟ้าทะเลก็คือเล่นแทบไม่ได้เลยเนอะก็เป็นข้อเสียนะเหมือนสลับที่กันเนาะอ่านั่นแหละผมก็อยากให้สองตัวนี้สลับจังหวะกันหรือไม่ก็ให้มันเป็นจังหวะเดียวกันไปเลยก็น่าจะดีเนาะอ่ะโอเคก็จบที่แปดร้อยเจ็ดสิบแปดล้านเนาะถ้าเปลี่ยนเป็นเครื่องบินดินแดนดาวเนี่ยก็น่าจะได้สุดประมาณสักแปดร้อยเก้าสิบผมว่าไม่เกินนี้เนาะประมาณนี้เนาะสำหรับแสงจันทร์ในด่านนี้โอเคมาต่อกันที่เซตที่สี่กันนะผมก็จะเป็นน้องไทม์กันบ้างเนาะก็สำหรับอีกสามเซตที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นเซตที่จังหวะไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะก็คืออ่ากินขวดเลือดเกินเนาะแล้วก็ทำอะไรไม่ได้นะผมผมก็เลยอ่ะก็กินขวดเลือดเกินก็กินขวดเลือดเกินไปก็เปิดประเดิมด้วยน้องไทม์กันก่อนเนาะเพราะว่าเท่าที่ผมเล่นมาเนี่ยน้องไทม์ค่อนข้างที่จะแบบ อารมณ์น่าจะโอเคสุดละในการเล่นไม่ค่อยแบบมีปัญหามากถึงแม้จะกินขวดเลือดเกินก็ยังถือว่าได้อยู่เนาะก็น้องไทม์เนี่ยเดี๋ยวผมจะหลบลูกไฟสองลูกแรกในช่วง stage แรกนะนอกนั้นก็เก็บตามปกติเนาะคือเอาจริงๆถ้าเกิดมันหลบไอ้ตรงลูกตอนเข้า stage สามได้ก็อาจจะ มันอาจจะ skill โอเคนะ มันอาจจะไปไม่ถึงขวดเลือดพอดี แต่ว่าไอ้ตรงนั้นปัญหาคือน้องไทม์มันขึ้น skill พอดี มันก็เลยกลายเป็นว่าหลบไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ ก็เลยหลบแค่ตรงนี้พอละกัน คือที่หลบแค่ตรงนี้เนี่ย เพราะว่าหลักๆเลยคือผมไม่อยากให้มันแบบไปกินขวดเลือดเร็วเกินไปเนาะ คือถ้ามันกินขวดเลือดเร็วเกินไปอ่ะ มันจะทำให้แบบมีโอกาสที่จะยื้อใช้ความสามารถเล็กอีกครั้งหนึ่งไม่ติด ก็ผมอยากให้มันอย่างน้อยอะต่อให้แบบใช้ความสามารถไอ้นี่ไม่ติดก็ใช้ความสามารถใหญ่ไม่ได้แต่อย่างน้อยได้ความสามารถเล็กมาเสริมปิดแต้มอีกครั้งหนึ่งก็ยังอาจจะยังดีกว่าเนาะโอเค ก็เมื่อกี้ผมลืมพูดไปว่าเออผมหลบแม่เหล็กอันนึงเนาะเพราะว่าอ่าตัวของน้องน้องเฟืองนิรันดร์เนี่ยมันติด cooldown พอดีตรงนั้นเนาะถ้าเกิดผมเก็บไปเนี่ยจังหวะการให้เลือดสัตว์เลี้ยงมันจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็เลยทำการหลบไปเนาะโอเค ก็มีเท่านี้นะผม trick ของเซตนี้ที่ผมเล่นนะก็มีเท่านี้จริงๆ หลักๆเลยก็คืออ่าหลบลูกไฟสองลูกแรกนะผมแล้วก็หลบแม่เหล็กเนาะในช่วง stage แรกกับก่อนเข้า stage สองนะผมแค่นั้นแหละนอกนั้นก็เล่นตามปกติได้เลย ผมก็เล่นเป็นสายทำแต้มปกติไปเลยนะผมก็ใช้แบบสมบัตินิยมในยุคนี้อย่างฟักทอง หูฟังวัฟเฟิลแล้วก็ตรีศูนย์นะผมก็หลายคนก็ยังแบบมีปัญหากันเยอะนะว่าแบบเออไม่มีตรีศูนย์จะใช้อะไรดีนะผมอ่ะเดี๋ยวผมก็ย้ำให้อีกทีละกัน ก็ถ้าไม่มีตรีศูนย์นะผมใช้สมบัติทำแต้มชิ้นไหนก็ได้ เพราะว่าเรื่องสมบัติทำแต้มเนี่ยอ่ามันไม่ได้ซีเรียสมากนะคุณสามารถใช้ชิ้นไหนก็ได้ทดแทนมันแค่แต้มมันจะต่างกัน แต่ว่ามันไม่ได้ส่งผลกับเรื่องแบบจังวงจังหวะอะไรนะคือทุกอย่างอ่ะยังเหมือนเดิมทุกอย่างดังนั้น ถ้าคุณไม่ได้ซีเรียสอะไร คือแต้มมันหายแต่ว่ามันไม่ได้ส่งผลกับจังหวะอะไรเนาะดังนั้นจะใช้สมบัติชิ้นไหนก็ได้เนาะแต่แค่อาจจะมีแบบถ้าใช้ชิ้นนี้แต้มจะจบดีกว่า เพราะว่ามันให้แต้มท้ายทันอะไรแบบนี้อะไรงี้เนาะหรือว่าใช้สมบัติใหม่ๆอะไรเงี้ยโอกาสที่แต้มจะสูงก็จะเยอะกว่าเพราะว่าเบสแต้มสมบัติก็ช่วยได้เยอะเนาะยุคนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าแต้มเนี่ยสมบัติเริ่มแบบขยับมาใกล้ๆกันมากขึ้นละ ก็เป็นช่วงที่สมบัติผมรู้สึกว่าค่อนข้างสมดุลดีเนาะคุณอยากใช้อะไรก็ได้เนาะยกเว้นว่าสมถ้าเป็นเซตสายเฉพาะทางอันนี้มันอีกเรื่องนึงนะแบบเป็นสายเยลลี่สาย speed อะไรเงี้ยหรือสายเยลลี่หมีอะไรเงี้ยอันเนี้ยมันหาชิ้นแทนกันไม่ได้เนาะแต่ถ้าเป็นแบบสมบัติทำแต้มปกติอะไรเงี้ยใช้แทนกันได้หมดเลยนะอ่ะโอเค ก็น้องไทม์เนี่ยยังไงก็กินขวดเลือดเกินเนาะอันนี้ผมบอกไว้ก่อนเลย <laughs> ย้ำไว้อีกทีนึงเพราะว่าอ่าน้องเนี่ย skill ดึงระยะทางค่อนข้างไกลนะมันเป็นตัวที่แบบพุ่งบ่อยอ่ะคือมันไม่เชิงพุ่งหรอกมันเหมือนแบบ <laughs> warp เออมันมัน warp มันมันจะมีจังหวะที่ใช้ skill แล้วมันเป็นการ warp ซึ่งไอ้ warp เนี่ยกินระยะทางได้เยอะเนาะบวกกับน้องอ่ะมีความสามารถที่ขยายระยะเวลา item อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะซึ่งไอการขยายระยะเวลา item อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของน้องเนี่ย มันทำให้น้องอ่ะใช้ระยะลูกไฟได้ค่อนข้างที่จะไกลกว่าคุกกี้ตัวอื่นเนาะสมมติคุกกี้ตัวอื่นวิ่งลูกไฟสองวิน้องก็จะวิ่งได้สามวิก็คือระยะ item มันเพิ่มมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้เป็นความสามารถแฝงของน้องไทม์เนาะดังนั้นน้องเนี่ยเลยเก็บ item แล้วค่อนข้างมีผลค่อนข้างเยอะนะโดยเฉพาะด่านไหนลูกไฟเยอะๆแล้วน้องเก็บไปเนี่ยน้องก็จะวิ่งไปได้ค่อนข้างไกลทำระยะได้เยอะเนาะโอเคก็ part สองผมก็จะใช้เป็นแมวจากกวาเนาะเพราะว่ามันน่าจะเหมาะสุดแล้วนะคือ ด้วยความที่สัตว์เลี้ยงเรามันให้เลือดได้ประมาณสองครั้งพอดีนะผมซึ่งไอ้สองครั้งเนี่ยมันก็พอสำหรับแมจากวาในการใช้ skill เนาะก็มันไม่พอสำหรับพวกสตรอเบอรี่เนาะก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำไมถึงใช้เป็นแมจากวานั่นเองนะ อ่ะโอเคพลาดตรงนี้อีกแล้วเนาะเป็นจุดที่ผมก็ยอมรับตามตรงว่าก็มีพลาดบ่อยๆนะฮะดังนั้นไม่ต้องไม่ต้องแบบสนใจนะว่าเออทำไมพลาดเนาะก็คือพลาดพลาดก็คือพลาดไม่มีอ้างอะไรทั้งนั้น <laughs> อ่ะก็กองเมื่อกี้มันก็ส่งผลเยอะอยู่นะเพราะว่ามันมีแบบพวกเหรียญอัญมณีบัวใต้ล่างแล้วก็มีกองเยลลี่หมีด้วยเนาะก็หักไปประมาณ สองสาม ล้านนะกองเมื่อกี้เนาะอ่ะโอเคแต่หลักๆก็คัมภีร์เนี่ยพยายามอย่าพลาดเนาะคือพลาดตรงไหนก็ได้แต่ว่าคัมภีร์เนี่ยผมแนะนำว่าอย่าพลาดนะมันมีผลค่อนข้างเยอะกว่าเนาะอ่ะโอเคก็เอาจริงๆผมไม่ค่อยชอบไม่เล่นแมจากวาด่านนี้เท่าไหร่นะเพราะว่ามันต้องมานั่งแยกประสาทระหว่างกดดนตรีไปด้วยแล้วก็โดดเก็บเหรียญบัวไปด้วยเนาะแล้วเหรียญบัวมันดูดด้วยแม่เหล็กปกติไม่ได้ไงทำให้แบบเออก็ต้องคอยมาโฟกัสด้วยเนาะอ่ะแต่ไม่เป็นไรก็ประมาณนี้เนาะอ่ะก็จบที่แปดร้อยหกสิบสี่ล้านเนาะแล้วด้วยความที่จังหวะการเก็บขวดเลือดมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะก็ได้แต้มประมาณนี้เนาะมาต่อกันที่ตัวที่ห้ากันเนาะก็จะเป็นตัวของน้องดรีมกันเนาะก็น้องดรีมเนี่ยเหมือนผมพูดไปแล้วแต่ว่ายังพูดไม่จบนะผมตอนเล่นสับปะรดอ่ะก็น้องดรีม patch นี้เนี่ยมันเล่นยากเนาะคือด้วยความที่ patch นี้เนี่ย เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สอง น้องกินขวดเลือดเกินหมดเลยนะมันก็เลยทำให้น้องดรีม patch นี้เนี่ยค่อนข้าง drop ลงไปเยอะแบบเยอะมากๆหลังจากที่ patch ก่อนมันก็ค่อนข้าง drop ไปเยอะแล้วพอมา patch นี้ปุ๊บกลายเป็นว่าเล่นยากไปเลยเนาะก็เล่นได้แค่ เอ็ม สาม เอ็ม เดียวนะณตอนนี้แถมแต้มก็เริ่มโดน epic ตกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วมันก็เลยทำให้น้องดรีมเนี่ย patch นี้ก็คือ drop ลงชัดเจนมากเนาะไม่ค่อยน่าหยิบมาใช้เท่าไหร่นะถ้าจะใช้ก็คือแบบความชอบหรือว่าอาจจะใช้เพราะว่าอยากใช้อะไรงี้เนาะแต่ถ้าจะเอามาใช้จริงจังก็มีตัวอื่นที่ดีกว่าเนาะโอเคก็น้องดรีมเดี๋ยวผมจะทำการหลบลูกไฟเหมือนน้องไทม์เลยเนาะคือมันกินขวดเลือดเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันแต่ว่าด้วยความที่อ่าผมก็ไม่อยากให้มันแบบ เก็บขวดเลือดแล้วเสียแบบโควต้าเยอะจนเกินไปผมก็จะทำการลดระยะตัวเองลงเล็กน้อยเนาะก็ถ้าเกิดผมเก็บไปเลยอ่ะมันก็จะกินขวดเลือดเร็วไปไงเพราะว่าเราจะไปถึงขวดเลือดเร็วขึ้นผมก็เลยหลบไปเนาะแต่ถามว่ามันมีผลขนาดนั้นไหมมันก็อาจจะไม่ค่อยมีผลมากหรอกเพราะว่าสุดท้ายน้องดรีมก็เหมือนจะเก็บ skill อะไรไม่ค่อยได้เท่าไหร่เนาะเหมือนจะเก็บ candy เพิ่มได้สักทีนึงมั้งเออแล้วก็แต่ที่ผมหลบอ่ะเพราะว่ามันจะแบบทำให้เก็บเลือดจากสัตว์เลี้ยงได้ครั้งหนึ่งพอดีอ่ะตอนท้ายเนาะก็ต่อระยะไปได้อีกหน่อยผมก็เลยอ่ะใช้การลดระยะตัวเองลงเล็กน้อยเนาะคือน้องดรีมก็เหมือนกับน้องไทม์เลยคือเดี๋ยวตอนจังหวะลูกไฟเข้าด่านสามอ่ะมัน skill พอดีมันก็หลบไม่ได้เหมือนกันเนาะดังนั้นก็อ่ะปล่อยตัวปล่อยใจก็ให้มันเก็บลูกไฟไปนั่นแหละตามนั้นเนาะหรือถ้าเกิดแบบเล่นแล้วมี trick หลบลูกไฟได้แล้วทำให้มันน้องแบบ skill พอดีแบบหน้าตุยหน้าขวดเลือดพอดีได้แบบลำไยอะไรเงี้ยก็อาจจะดีนะแต่ว่าน้องก็ผมลองหลายๆวิธีมันก็ทำไม่ได้เนอะถ้าเกิดใครมีวิธีแล้วลองแล้วรู้สึกว่าเออมันได้ก็ลองเม้นมาก็ได้นะ <laughs> แต่เผื่อเผื่อมันได้ไงเออแล้วผมแบบหาวิธีไม่เจออะไรอย่างงี้เนอะจะได้แบบเออรู้ว่าเอ้ยน้องดรีมก็อาจจะเล่นได้นะอะไรอย่างงี้เนอะแต่ถ้าเล่นแบบปกติที่ผมเล่นอะไรเงี้ยก็คือเล่นไม่ได้นะโอเคก็ตรงจังหวะนี้เนี่ยเดี๋ยวน้องดรีมอ่ะผมก็จะ ไอตรงจังหวะสุดท้ายตอน skill สุดท้าย skill ใหญ่อีกรอบหนึ่งอะรอบต่อไปอะมันจะมีปัญหานิดนึงคือสัตว์เลี้ยงอะมันจะทำงานตรงใกล้ตุยพอดีนะซึ่งไอตรงจังหวะนั้นอะ เราต้องโดดเก็บ potion จากสัตว์เลี้ยงให้ได้นะคือด้วยความที่ไอตรงจังหวะเมื่อกี้มันติดแม่เหล็กจากตัวด่านพอดีไงแล้วมันเป็นจุดที่หลบไม่ได้อยู่แล้วดังนั้นก็ให้ตัวของน้องเนี่ยทำการโดดยื้อๆหน่อยเนาะมันจะเป็นจุดที่เราสามารถโดดยื้อมาเก็บได้พอดีนะประมาณนี้เนาะถ้าเกิดจังหวะไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็อาจจะเก็บไม่ทันนะนั่นแหละน้องดีมด่านนี้ก็ค่อนข้างมีปัญหาเยอะระดับหนึ่งเนาะส่วนด่านเยดูซ่าก็ไม่ต้องพูดถึงหรอกเนาะด่านเยดูซ่านี่อันนี้เรารู้ๆกันอยู่แล้วเนาะขนาด อ่าลิ้นจี่สตีเวียยังเกินน้องดีมจะไปเหลืออะไรนะดังนั้นก็ไม่ต้องสืบเนาะเอาจริงด่านเยดูซ่านี่ไม่ใช่แค่น้องดีมอะเอาจริงๆ legend เกือบทุกตัวเลยโดนแกงเกือบหมดมีรอดอยู่ตัวมันจะมีตัวรอดไหมวะเดี๋ยวต้องไปทดสอบอีกทีเพราะว่าผมก็จำไม่ได้เนาะไม่รู้ว่าหงขาวหงดำเล่นได้หรือเปล่านะ <laughs> เออไม่รู้ว่าหงขาวหงดำเล่นได้หรือเปล่าเนาะอ่ะโอเคก็อย่างที่เห็นว่านี่ขนาดผมบินสุดขึ้นจอแล้วมันก็ยังดึงขวดเลือดเข้ามาให้เนาะดังนั้นก็ตามนั้นเนาะทำอะไรไม่ได้เนาะก็มันจะยื้อเก็บความสามารถจาก potion ของสัตว์เลี้ยงได้อีกทีหนึ่งพอดีนะแต่ว่าก็ไม่มีผลอะไรเนาะก็แค่เหมือนดึงระยะเพิ่มเติมเนาะอ่ะโอเคก็ได้แมจากวาลงมาเนาะเหมือนเคยอารมณ์ก็จะเป็นประมาณนี้แหละก็คือในเมื่อกินขวดเลือดเกินก็ทำอะไรไม่ได้เนาะก็ให้แม่จากวารับจบไปเนาะซึ่งอันนี้ย้ำไปอีกทีว่าแม่จากวาจริงๆมันไม่ได้แบบดีหรืออะไรขนาดนั้นเนาะแต่ที่ใช้เนี่ยเพราะว่าจังหวะมันลงตัวสุดนะอืมเพราะว่าด้วยความที่ปัจจุบันเอาตอนนี้ก็ มันไม่มีจังหวะไหนที่แบบเป็นจังหวะประมาณนี้แล้วแต้มแบบเว่อร์ๆอ่ะเออณตอนนี้เพราะว่าเขาไม่ได้ buff ตัวเก่าๆมาเนาะ คือตอนนี้ตัวที่ใหม่สุดก็คือแม่จากวาเนี่ยแหละ <laughs> จะไปใช้ lobster zombie ผมก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ค่อยคุ้มใช้เท่าไหร่เนาะกลายเป็นว่าซอมบี้อ่ะถ้าใช้ก็แต้มก็คิดว่าน่าจะแบบพอๆกับแม่จากวาอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าเออใช้แม่จากวาไปก็ได้เนาะก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำไมถึงใช้เป็นแม่จากวาเนาะไม่ได้ไม่ได้แบบอวยหรืออะไรนะแต่จังหวะมันน่าจะแบบดูดีสุดในประมาณนี้เนาะผมก็เลยใช้แม่จากวานั่นเองนะโอเคอ่ะก็ skill ปิดท้ายไปเนาะอย่าลืมโดดไอเก็บอัญมณีเหรียญบัวให้ได้มากที่สุดด้วยซึ่งเอาจริงๆผมก็อย่างที่บอกไปว่าตัวมันอะต้องโฟกัสการกด skill ด้วยไงมันก็เลยแบบลำบากชีวิตนิดนึงนะฮะก็นั่นแหละอารมณ์เหมือนตอนที่ภาพตอนเล่นพูดอัคคีสมัยนั้นก็คือผุดขึ้นมาเลยนะ <laughs> อารมณ์เดียวกันนะฮะอ่ะโอเคก็จบปิดท้ายไปที่เก้าร้อยสิบสี่ล้านนมก็ถือว่าก็มัน skill เกินแต่ว่าแต้มก็ถือว่าพอได้เนาะโอเคเรามาปิดท้ายกันกับคลิปนี้เนาะด้วยตัวของเซตดอกบัวกันเนาะก็เป็นเซตสุดท้ายที่ผมจะมาเล่นในด่านนี้กันแล้วเนาะก็อย่างที่บอกไปว่าจะหดลดเหลือแค่สิบสองเซตพอเนาะเพื่อความง่ายในการทำคลิปเนาะโอเคก็ดอกบัวเนี่ยเป็นเจ้าของด่านเนาะแต่ว่าเจ้าของด่านก็กินขวดเลือดเกินเหมือนกันประสบปัญหาเดียวกันกับพวกน้องดีมประสบปัญหาเดียวกันกับพวก น้องไทม์เลยนะฮะ แต่ว่าโอเค มันมันทำอะไรไม่ได้นะผมก็เดี๋ยวผมจะหลบลูกไฟสักลูกนึงละกัน คือเอาจริงๆหลบไปหรือไม่หลบก็มีค่าเท่ากันนะเพราะว่ายังไงก็กินขวดเลือดเกินอยู่ดีนะสำหรับดอกบัว อันนี้ผมไปลองมาละ หลบสองลูกก็เกินอยู่ดี เพราะว่ามัน skill ตรงจังหวะที่แบบมัน skill ตรงจังหวะตรงเข้า stage สามพอดีเหมือนกัน มันก็เลยทำให้มันเก็บลูกไฟไปแบบหลบไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นมแล้วมันเป็น phase พุ่งพอดีอ่ะเออมันก็เลยทำให้พอมันไปหลบตรงนั้นปุ๊บอ่ะมันก็เลยกลายเป็นว่ามีปัญหานิดหน่อยนมอ่ะโอเค ก็ผมหลบแค่ลูกเดียวนมเพราะว่าไอ้ลูกที่สองอ่ะอย่างที่บอกไปคือหลบไม่หลบก็มีค่าเท่ากันผมก็เลยอ่ะหลบแค่ลูกเดียวละกันนมก็ไปถึงขวดเลือดได้ช้าพอกันนะคือผมลองละทั้งหลบหนึ่งแล้วก็หลบแค่สองหลบสองหลบหนึ่งอ่ะมีค่าเท่ากันนมเพราะว่าสุดท้ายอ่ะ skill ของดอกบัวมันจะไปตรงกับจังหวะไอตัวลูกไฟตรงเข้า stage สามอยู่ดี ถ้าเกิดผมหลบหนึ่งมันก็จะไปพุ่งหลังหลบกองลูกไฟก็มีค่าเท่ากัน ถ้าผมหลบสองมันก็ไปพุ่งตรงจังหวะที่มีลูกไฟก็ได้ speed จากตรงนั้นมาก็มีค่าเท่ากันอยู่ดี <laughs> ดังนั้นระยะที่ได้ก็พอๆกันนะไม่ว่าจะหลบหนึ่งหลบสองก็ดังนั้นผมก็หลบแค่ลูกเดียวแล้วกันเนาะโอเคก็ดอกบัวเนี่ยมันจะมีความสามารถแฝงนะก็คืออย่างที่เห็นมันดูดเหรียญบัวได้นะอันนี้เป็นความสามารถแฝงตั้งแต่สมัยเข้าด่านมาแล้วก็ยังไม่มีคุกกี้ตัวไหนที่มีความสามารถนี้นะคือถ้าเป็นอย่างในด่านสวงสวรรค์ไอ้พาราไดซ์ขนมหวานอะอ่ะมันจะเป็นแบบถ้าเป็นดูดเหรียญน้ำตาลอะหงขาวหงดำดูดได้ เหมือนนักธนูก็ดูดได้ด้วยมั้งหรือนักธนูดูดไม่ได้วะผมไม่แน่ใจนะแต่ว่าหงขาวหงดำอะดูดได้ แต่ของดอกบัวอัญมณีเหรียญบัวยังคงมีแค่บัวตัวเดียวที่ดูดได้นะนอกนั้นคือตัวอื่นดูดไม่ได้นะ legend ตัวอื่นก็ดูดไม่ได้อย่างที่เห็นนะคือถ้าเป็นใช้ skill เป็นซูเปอร์แม่เหล็กอะดูดได้แต่ว่าเวลาปกติอย่างเงี้ยอะจะสังเกตว่าก็จะมีแค่บัวตัวเดียวที่ดูดได้นะก็เสียดายนะถ้าเกิดบัวมันเล่นในด่านนี้ได้แล้วจังหวะดีเพราะว่ามันน่าจะดีกว่านี้เนอะแต่ว่า เจ้าของด่านดัน <laughs> จังหวะไม่ดีเท่าไหร่ <laughs> เออเจ้าของด่านมันจังหวะไม่ดีเท่าไหร่แต่อย่างว่าเขาก็ไม่ได้ทำด่านมาเพื่อบัวนะถึงมันจะเป็นด่านธีมดอกบัวก็เถอะแต่ว่ามันไม่ใช่ด่านของดอกบัวนะผมดังนั้นก็ทำใจไปเนาะอ่ะโอเค skill ปิดท้ายไปนะผมก็ยังไงก็กินขวดเลือดเกินนะผมอย่างที่บอกไปเนาะดังนั้นทำใจนะฮะคือมันพุ่งแบบพุ่งไปพอดีอ่ะมันก็เลยทำอะไรไม่ได้นะผมคือต่อให้แบบหลบคือลูกไฟถ้ามันหลบลูกไฟเพิ่มอีกลูกหนึ่งได้อะผมว่ามันน่าจะโอเคนะแต่ว่ามันหลบไม่ได้ไงเพราะว่ามันไป skill ตรงนั้นพอดีอ่ะคือยังไงมันก็บังคับมันการันตีไฟบังคับเลยว่าคุณต้องเก็บสองลูกแน่นอนดังนั้นก็เอาเป็นว่าหลบแค่ลูกแรกเพื่อลดระยะลงนิดหน่อยเพื่อให้แบบเก็บขวดเลือดเราจะได้แบบมีเลือดคุ้มๆนิดนึงนะฮะจะได้แบบใช้ candy เพิ่มได้อีกทีนึงพอดีมั้งน่าจะใช้ได้พอดีมั้งหรือใช้ไม่ได้วะผมก็จำไม่ได้ละ อ่าน่าจะใช้ได้พอดีเนาะอ่ะโอเคนะได้ candy หนึ่งครั้งเพิ่มเติมเนาะแต่ว่ามันก็จะเก็บไอ้เลือดจากสัตว์เลี้ยงอีกทีไม่ทันเนาะเพราะว่าสัตว์เลี้ยงมันผลิตจังหวะสุดท้ายพอดีแต่ก็ไม่เป็นไรเนาะต่อให้เก็บได้ผมว่าก็มีค่าพอๆกับน้องดีมอันเมื่อกี้แหละก็ไม่ต่างกันมากเนาะก็ให้แม่จากวาเก็บไปก็ได้เนาะอ่ะโอเคเหมือนเดิมแม่จากวารับจบเนาะ แมจากวารับจบ รู้สึกว่าเซต Legend เนี่ยแมจากวาเหมือนโผล่หน้ามาบ่อยเหมือนกันนะ เออ พอไปนั่งนับดูจริงๆก็แมจากวาก็โผล่มาบ่อยมากเนาะแค่เล่นกับผู้อัคคีก็คือ ก็แค่เล่นกับผู้อัคคีก็เยอะแล้วอะอันนี้ยังไม่รวมกับเซตที่เก็บขวดเลือดเกินอีก หลายๆเซตมันด้วยความที่เซต Legend อะมันเก็บขวดเลือดเกินเพราะว่ามันเป็นแบบสัตว์เลี้ยงให้ potion ไง แล้วแบบความอึดอะมันเหมือนเขาทำมาเพื่อให้มันแบบเล่นสามขวดอะแต่พอมันเก็บขวดเลือดเกินมันก็จะมีความขาดขาดเกินเกินอะไรเงี้ย ผลัดสองมันก็เลยแบบเหลือตัวเลือกที่แบบลงตัวอยู่ไม่กี่ตัวเนาะก็แมจากวาก็เป็นหนึ่งในนั้นเนาะแล้วมาอย่างที่บอกไปว่ามันเป็นตัวที่จังหวะมันลงตัวแล้วแต้มมันน่าจะดีที่สุดแล้วเพราะว่ามันใหม่ที่สุดในตรงจังหวะประมาณนี้แล้วเนาะก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำไมถึงใช้แมจากวานเองนะอันนี้ย้ำไว้อีกทีนึงแต่ว่าแมจากวาอันนี้ย้ำไว้อีกทีว่ามันเป็นตัวเก่าแล้วที่ไม่ได้น่าปั้นหรือน่าหยิบมาเล่นอะไรเนาะผมแค่เอามาเล่นเพราะว่ามันลงตัวกับเซตประมาณนี้เฉยๆแค่นั้นเองเนาะอ่ะโอเคก็ประมาณนี้เนาะก็จบไปเนาะจบที่แปดร้อยเท่าไหร่เอ่ยแปดร้อยแปดสิบล้านพอดีเนาะอ่ะโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้เนาะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยถ้าชอบมากก็สมัครสมาชิกได้เนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะสำหรับวันนี้สวัสดีครับแล้วเจอกันนะบ๊ายบาย